สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ดิฉันชื่อเตียนเตียน คุณผู้ชมทราบไหมคะว่า อักษรโบราณจีนเมื่อหลายพันปีก่อน แสดงถึงความหมายของความสามัคคีอย่างไร ด้านซ้ายคือรูปเครื่องดนตรีเซียว และด้านขวาเป็นรูปของคนสองคนที่กำลังร้องเพลง ซึ่งหมายความว่าหลายคนเล่นดนตรีพร้อมกัน ในตอนแรกความกลมกลืนของเสียงเครื่องดนตรีกับเสียงร้อง และค่อยๆพัฒนามาเป็นความหมายที่กลมกลืนของธรรมชาติและสังคม ตั้งแต่สมัยโบราณ ชาวจีนได้ยึดถือแนวคิดประสานฟ้าคนเป็นหนึ่งเดียว เคารพต่อการอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนของมนุษย์และธรรมชาติ กว่า สองพันเจ็ดร้อย ปีที่แล้ว เหล่าจือหรือเหล่าจื้อ ลัทธิเต๋าของจีนเคยกล่าวว่า เต๋าคือตามธรรมชาติ หมายถึงการดำเนินการของทุกสิ่งต้องเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ มนุษย์กับธรรมชาติเป็นสิ่งที่แยกจากกันไม่ได้ และปรัชญาของการประสานฟ้าคนเป็นหนึ่งเดียว ถือเป็นองค์ประกอบหลักของวัฒนธรรมจีนดั้งเดิมค่ะ ประเทศต่างๆ มีตำนานเกี่ยวกับมนุษย์ต่อสู้กับมหาอุทกภัย โนอาห์จากตะวันตกสร้างเรือและช่วยชีวิตสัตว์ไม่กี่ชนิด ในตำนานของจีน ต้าอวี่เดินทางทั่วจีน จากนั้นก็เลือกวิธีการขุดลอกทางน้ำ เพื่อให้น้ำไหลลงทะเลไปทางตะวันออก จนมนุษย์และธรรมชาติสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืนค่ะ เมื่อ สองพันห้าร้อย ปีที่แล้ว ปราชญ์จีนได้สรุปจิตวิญญาณที่ครอบคลุมด้วยแนวคิดที่ว่า ทุกสิ่งเติบโตไปด้วยกันโดยไม่ทำร้ายกัน ธรรมชาติดำเนินไปโดยที่ไม่ขัดประโยชน์กัน โดยได้อธิบายวิธีพื้นฐานในการเรียนรู้จากธรรมชาติและมุมมองของคนจีนค่ะ สีจิ้นผิงมีแนวคิดที่ว่า น้ำใสภูเขาเขียวก็คือภูเขาเงินภูเขาทอง ได้อธิบายวิธีการมองของคนจีนได้เป็นอย่างดีนะคะ และได้นำการปฏิบัติในยุคสมัยใหม่ คนจีนจำนวนมากขึ้นเข้าใจว่าระบบนิเวศที่ดีนั้นล้วนมีคุณค่ามหาศาล ป่าไม้เป็นคลังน้ำ คลังเงิน คลังข้าว และเป็นคลังคาร์บอนอีกด้วยค่ะ ในช่วง สิบ ปีมานี้ จีนกลายเป็นประเทศที่ปลูกป่ามากที่สุดของโลก ในพื้นที่ป่าไม้ที่เพิ่มขึ้นของโลก ในจีนนั้นมีสัดส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากปกป้องความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตแล้ว ก็ทำให้หมีแพนด้าไม่เป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์อีกต่อไป การที่จีนช่วยฝูงช้างเอเชียอพยพไปตลอดทาง กลายเป็นประเด็นร้อนที่ทั่วโลกนั้นให้ความสนใจ วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในที่ประชุมสมัชชาผู้แทนทั่วประเทศของพรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่ ยี่สิบ นายสีจิ้นผิง ในฐานะผู้นำพรรคได้กล่าวว่า เราต้องปฏิบัติตามแนวคิด น้ำใส ภูเขาเขียว ก็คือภูเขาเงินภูเขาทอง และวางแผนการพัฒนาให้มนุษย์และธรรมชาติอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืน ส่งเสริมการพัฒนาแบบสีเขียว สร้างจีนที่สวยงาม และโลกที่สวยงาม นี่เป็นแนวคิดหลักของสีจิ้นผิง เกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจ พร้อมกับการบริหารระบบนิเวศค่ะ